กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นจังใดน้อค่ะ อากาศทางบ้านเนาะค่ะ อ่าบ้านแอดละแห้งแล้งพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ แห้งแล้งบ่เป็นตาได้กินข้าวดอก บัดทางอ่าทางเหนือเนาะค่ะ ไปท่วมขนาดเป็นตะเลียโตนเนาะค่ะ พี่น้อง ขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ให้ผ่านพ้นไปเร็วๆเนาะค่ะ อ่าผู้ท่วมก็ท่วมขนาดเนาะค่ะ นี่ละ ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเพิ่นว่า ก็ เดี๋ยวก็ผ่านเนาะค่ะ บางท่านถึงกับบ้านไปน้ำน้ำโอ้ยเนาะพี่น้อง สู้ๆเด้อค่ะ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเห็นภาพแล้วก็ ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะค่ะจักสิว่าจังใดเนาะค่ะ ไปลาวพัฒนาแอดลงครบแล้วเนาะค่ะ ลงครบแล้ว สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นชุดพิเศษ ซึ่งแอดว่าจะลงไปวังหันบ่ท่านเนาะค่ะ บ่ท่านเพราะว่าแอดเอาสูตร อ่าเด่นบนล่าง ประกบคู่ชุดได้นั่นมามาลงให้เนาะค่ะ มาลงให้ ก็เลย อ่ามันเสียเวลาตรงที่ไปเฮ็ด เนาะค่ะพี่น้องไปเฮ็ดสูตรคำนวณอยู่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันการซะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กะไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะ กะขอเวลานิดนึงเนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้แอดเฮ็ดแนวทางออกมาไว้แล้วมันก็เลยอ่า บ่ช้าเนาะค่ะมันก็เลยไวจักหน่อยนึงเนาะค่ะ บ่ ค่ะเอาเป็นว่าเอาสูตรเด่น ตัวเดียวมาประกบกันแล้วกันเนาะค่ะอ่าหลายใจพี่น้องอยากเลือกอยากเอาสูตรลงให้พี่น้องเห็นก่อนเลือกสูตรได้ดีสูตรได้ดีอยู่นี่เนาะค่ะ ก็เลยเป็นอีหยังที่ซ่าจักหน่อยหนึ่ง ค่ะ คลิปนี้แอดจะลง อาเด่นบนล่างตัวเดียวสองสูตรแล้วก็ชุดพิเศษก็แล้วกันเนาะค่ะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ อ่าทางช่องเฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางบ่สนับสนุนการพนันทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปเบิ่ง สูตรแรกเนาะค่ะ สูตรแรก อ่าเฮ็ดมาทันแม่นผิดกับผิดตอนคัดออกมาจากเหลี่ยมเด้อพี่น้อง เนาะค่ะ สูตรแรกทำได้แปด เลขเด่นตัวเดียวผลออกที่ห้าศูนย์สามแปดเก้า รัฐบาลไทยสิบหน่วยล่าง มันบ่แมนเด่นบนล่างแอดเขียนผิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เด่นบนล่างไปได้บนล่างสันตัวเนาะค่ะ รัฐบาลไทย สิบหน่วยล่างสิบหน่วยบนต่อเลยเนาะพี่น้องแก่หนางานเลยเนาะค่ะ ไปบนได้นำเด้อค่ะแอดเขียนหัวขอผิดขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะ เฮ็ดงานหลายจังซี่ล่ะพี่น้องตากะลายเนาะค่ะ รัฐบาลไทยสิบหน่วยล่าง เขียนผิดพี่น้องแก้หน้างานเลยเนาะค่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะแทนที่จะเป็นสิบหน่วยบนล่างเนาะค่ะ สิบหน่วยบนล่างเนาะค่ะหรือว่าเด่นบนล่างเนาะ รัฐบาลไทยสิบหน่วยล่างสิบหน่วยบน ค่ะโอเค <laughs> ตั้งสี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะอยู่กับตัวเลขหลายก็หลงบางมือก็จำบ้านเลขที่ว่าได้ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นอ่า มันบ่มีอีหยังเที่ยงแท้แน่นอนเพราะปานใดดอกค่ะพี่น้องเอาค่ะไปเลยค่ะทำได้แปดเข้าที่แปดเก้าล่าง อ่างวดถัดมาได้สองเม็ดเดียวเนาะค่ะ สามสามหกสองหนึ่งเข้าที่สองหนึ่งล่างผ่าน งวดถัดมาได้หกตัวเดียว ผลออกที่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกเข้าที่หกล่าง งวดถัดมาได้แปดตัวเดียว ผลออกที่แปดหกเจ็ดสองแปดเข้าที่สองแปด ล่างเนาะค่ะ งวดถัดมาเนาะค่ะได้สองเม็ดเดียวอันนี้หลุดเนาะค่ะพี่น้องผลออกที่ หกศูนย์หกเก้าสี่เนาะค่ะจริงๆแล้วแอดนางคิดว่าจะเพิ่มจะเพิ่มอ่าแต้มค่าคงที่เข้าไปเพื่อให้สูตรเดินไม่หลุดแต่อ่าแอดว่าเด่นตัวเดียวนี่มันเป็นอีหยังที่ อ่าจับง่ายกว่าขอให้เดิน ถ้ามันหลุด ตัวเดียวจังสี่คันเฮ็ดมาแปดงวดเก้างวดหลุดเทื่อนึงนี่แอดว่าน่าลุ้น ถ้าสองตัวมาหนึ่งตัวนี่มันมันเดินอยู่แล้วพี่น้องเนาะค่ะเดินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่าแอดก็เลยขอ เอาเป็นเด่นตัวเดียวเดินเลยเนาะค่ะหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าเนาะค่ะพี่น้องไปยังสี่เลยเนาะค่ะงวดถัดมาได้หก ผลออกที่หกหกสองสามเจ็ด เข้าที่เลขหก เนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ได้หกผลออกที่หกหกห้า เข้าที่เลขหก งวดนี้ทำแล้วได้เลขสอง อ่าจะผ่านบ่พี่น้องจะเดินต่อบ่ ทำมาจากงวดเดียวเด้อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทำมาเจ็ดงวดเลขเด่นตัวเดียวหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับแอดว่าถือว่าโอเนาะค่ะถือว่าโอ เจ็ดงวดหลุดหนึ่ง เนาะค่ะ เจ็ดหลุดหนึ่ง ไปดูวิธีทำกันค่ะ สูตรนี้มีวิธีทำให้ด้วยนะคะ เลขเจ็ดด้านนี้พี่น้อง เขียนผิดแอดก็แก้หน้างานไปมีขาขีดให้อยู่นี่เนาะค่ะ หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง แล้วก็หลักสิบล่างสองครั้งได้เท่าไหร่ เอาเลยค่ะ ไม่มีค่าคงที่ หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งบวกกันสองครั้งก็ได้สอง ไปบวกกับหลักสิบล่างอีกสองครั้ง ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบคือศูนย์ ค่าคงที่ก็คือเลขสองเม็ดเดียว สิมาบ่พี่น้องว่า สองค่ะ เนาะค่ะ แคปท่านบ่พี่น้อง แอดไว้จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อ่า ถ้าเขียนเมจิก มันก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ จังหวะที่เขียนเมจิกเนาะค่ะ ค่ะ ไปที่ ชุดพิเศษกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ไปชุดพิเศษ นะคะ สูตรนี้เราขอสงวนไว้ใช้ในช่องเนาะค่ะ เดินมายาวๆ กี่งวดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดยังไม่หลุด เด่นเม็ดเดียว รัฐบาลไทย เด่นเม็ดเดียว เจ็ดงวดยังไม่หลุดเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ อ่ะค่ะ ขอให้เดินต่อ เดี๋ยวแอดจะลองเทียบชนกันกับสูตรวังหันเนาะ มันคือเหลียวเบิงมันคือแวบๆอยู่นี่เนาะค่ะ แวบๆอยู่พี่น้อง มื้อนั้น มื้อนั้นลงคลิปแอดก็เว้ากับพี่น้องอยู่ว่าแอดจะจับสองสูตรนี่ประกบกันให้ได้ แอดก็เลยไปคัดออกมาเนาะค่ะ ไปคัดออกมา สูตรเด่นตัวเดียวสูตรนี้วันนี้ อ่า งวดสิบหกนี้ได้เลขเก้า เนาะค่ะ ได้เลขเก้าที่นี่ ลองประกบกันดูสิพี่น้อง มันคือแจมแท้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเห็นทางเดินเลขน้ำบอนะคะ ให้พี่น้องเห็นทางเดินเลขน้ำเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ อันทางหนึ่งเขียนตัวใหญ่ทางหนึ่งเขียนตัวน้อย มันก็เลยดูบ่ balance กันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วมันก็ อันเดียวกันอยู่ค่ะ ประกบกันได้ เก้าแปดแปดเก้า สองชนก็มาที่สองหนึ่ง สี่หก เจ็ด แปดบ่มาน้ำกันเนาะค่ะ เจ็ดแปด สองกับหกกับบ่มาน้ำกัน สูตรนี้หลุดเนาะค่ะ แล้วก็ หกสองสันเด้พี่น้องมันประกบกันได้ หกห้าสันเด้ค่ะ งวดที่แล้ว บัดนี้เบิ้งเด้อค่ะ บัดนี้ เดี๋ยวแอดจะเอาเบิ้งไกลๆให้ทางเดินเลขมันชัดเจนเนาะค่ะ พี่น้องจะได้เทียบชนง่ายๆเนาะ อัตโตะกับบ่เสมอพี่น้องนะคะ ตัวเลขกับบ่เสมอ ค่ะ งวดที่แล้วห้าหกหกห้า นี่แหละที่แอดอัดคลิปเมื่อนั้นแอดว่าต้องเอาชุดนี้ออกมาประกบกันให้พี่น้องเห็นให้ได้ สองหก ห้าหก แต่งวดนี้กับนี่มันหลุดเนาะค่ะสี่หกกับเข่าสองแปดกับเข่าแปดเก้ากับเข่าอ่าหลุดไปสองงวดนะคะที่ไปกบคู่กันไม่ได้ งวดนี้เก้าสองเม็ดเดียว เป็นยังไงพี่น้องสิมาบ่ นะคะ ไปที่ชุดพิเศษกันเลยเนาะค่ะ ไปชุดพิเศษกันเลย นะคะ ชุดพิเศษ เดินมา แต่กี่พระท่านได้ประกบกันพี่น้องเพราะก็เห็น <laughs> ใส่ในช่องพ่อเอาเลขเด่นตัวเดียวของเฮาไปประกบเนาะค่ะ มันก็แจมเลยพี่น้องนะคะแจมเลย แต่ ชุดที่เราเอาประกบงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้ว เป็นเลขห้า คือสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรนี้ ปรากฏว่าของเฮาเข่าบนล่างเห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ขอโทษขออภัยในการว่างบ่ชัดเจนเนาะค่ะ ในการว่างบ่ชัดเจน ห้าหก ห้าเก้า ของเราเข้าที่บนล่างเนาะค่ะเข้าที่บนล่าง เลขเด่นห้าตัวเดียว เข้าเน้นๆพี่น้องนะคะ เลขห้า นะคะ เป็นจังใดค่ะพี่น้องคะ งวดที่ได้สองเลขเด่นตัวเดียวก็คือสอง งวดที่เข้าศูนย์หกเลขเด่นตัวเดียวก็คือศูนย์หก นะคะ งวดที่หกเจ็ดชนที่เจ็ด เอากับเข่ายืดเดพี่น้อง แอดก็เริ่มงงเจ้าของแล้วล่ะค่ะเอาไปที่อันใหม่เลยเนาะค่ะ ไปที่อันใหม่เลยตัวเลขอยู่กับตัวเลขอะไรมันก็เมาพี่น้องงวดนี้เลขเด่นตัวเดียวได้เก้า ถ้าเลขเด่นตัวเก้าแล้วชุดพิเศษล่ะ ค่ะแอดคัดออกมาแล้วเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดข้ามเอาออกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้แอดฟันเก้า เก้าสิมาให้เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หก หกห้า ห้าเก้า พอแต่เลขออกที่ผลลางหาเก่าเอาไปโปรโมทเลยพี่น้องแต่ผลตามมาอีกที่ หกหาดีใจสุดๆเนาะค่ะเข้าบนล่าง เนาะค่ะพี่น้องเข้าบนล่าง งวดนี้ เด่นตัวเดียว ได้เก้า เนาะค่ะ ขีดมองไว้ทาเก่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะ ชุดพิเศษได้ สอง ศูนย์ สาม ห้า พี่น้องว่ามันชุดพิเศษ ชนกันกับชุดนี้เด้ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ที่เก้าสอง เห็นบ่ค่ะ ชนกันอยู่ที่เก้าสอง เก้าสอง เก้าสองเห็นบ่ค่ะ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่ห้าหกเห็นบ่ค่ะพี่น้อง นะคะ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่ห้าหก งวดนี้ คลิปนี้แอดฟันไว้เก้าสอง เม็ดเดียว เนาะค่ะ ฟันไว้ที่ เก้าสองเม็ดเดียวพี่น้องนะคะ มักน้ำบอมากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เก้าสองเม็ดเดียวเอาให้เห็นหัวขอน้ำเนาะค่ะ ชุดพิเศษ พร้อมชุดเด่นตัวเดียวสองสูตรประกบคู่ได้ เนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอน พอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ